The Truth เจาะลึกจริง
เปิดเบื้องหลังผบ.พันสายบิ๊กตู่พรึบคุมกำลังปฏิวัติผู้การรบพิเศษคอแดงหน่วยล่าสังหารข้างกายบิ๊กแดงผงาดกลุ่มกองพลจากที่มีการรายงานค่ะการแต่งตั้งยกย้ายนายทหารอาจเพื่อรองรับสถานการณ์การเมืองที่อาจจะไม่คาดคิดนั้นซึ่งเรื่องนี้ค่ะย่อมปฏิเสธไม่ได้ว่านั่นคือการเข้ามาของทหารเพื่อจัดการกับนักการเมืองซึ่งที่ผ่านมาค่ะมีการจับตากันที่ผบ.พันเพราะว่ามีส่วนสำคัญในการคุมกำลังรบ ขณะที่รายชื่อการแต่งตั้งยกย้ายค่ะที่มีการออกมาล่าสุดคือวันที่ 21 กันยายน 2567 ตามที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษามีการประกาศเผยแพร่ซึ่งแน่นอนว่ากองทัพบกค่ะถูกโฟกัสมากที่สุดเพราะเป็นเหล่าทัพค่ะที่มีขุมกำลังรบเพียบพร้อมที่สำคัญค่ะเมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองทหารบกค่ะก็จะเป็นเหล่าทัพที่ออกมาจัดการแทบทุกครั้งหรือที่เรียกกันว่าการยึดอำนาจนั่นเองสำหรับตำแหน่งต่างๆก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะคะว่าพลเอกพนาแคล้วปอทุกเป็นผบ.ทบ.พลเอกณัฐวุฒินาคานครค่ะจากที่ปรึกษาพิเศษทบ.ไปเป็นรองผบ.ทบ.พลเอกวสุเจียมสุขค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในกองทัพบกไปเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.พลโทชินุพงษ์รอดสิริผู้ช่วยผบ.ทบ.ค่ะและพลโทธงชัยรอดย้อยเป็นเสทบ.ส่วนระดับแม่ทัพภาคค่ะพลโทอมฤตบุญสุยาเตรียมทหารรุ่นที่ 27 ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมกับมีการปรับตำแหน่งขุมกำลังทัพภาคที่ 1 เกือบยกแผงพลตรีณัฐเดชจันทรางสุเตรียมทหารรุ่นที่ 28 รองแม่ทัพน้อยที่ 1 กลับมาเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 1 และมีการย้ายค่ะพลตรีเทพพิทักษ์นิมิตรเตรียมทหารรุ่นที่ 31 ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ออกไปเป็นรองผบ.โรงเรียนจปร.และที่มีการพูดถึงกันมากที่สุดค่ะและก็มองว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติก็คือการส่งทหารเสือราชินีค่ะคุมกำลังกองพลสำคัญได้แก่พันเอกเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาเตรียมทหารรุ่นที่ 32 รองผบ.พลราบ 2 รอ.ขึ้นเป็นผบ.พลราบ 2 รอ.พันเอกกิติประพิษไพศาลเตรียมทหารรุ่นที่ 31 รองผบ.พล 2 รอ.มีการข้ามไปเป็นค่ะผบ.พล 1 รอ.พันเอกยุทธยามีเจริญเตรียมทหารรุ่นที่ 30 ค่ะขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 11 พลตรีสรันรอดบุญธรรมเสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์พันเอกอัษฎาวุธปัญญารชุนเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 และพันเอกอินทนนท์รัตนการเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบพิเศษที่ 1 ตำแหน่งที่ทีมข่าว The Critic ค่ะชวนให้จับตาที่5เสือทบ เพราะว่านอกจากจะมีน้องรักบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี อย่างพลเอกวสุแล้วอีกคนที่น่าสนใจค่ะก็คือพลเอกณัฐวุฒิเตรียมทหารรุ่นที่ 24 ที่ปรึกษาพิเศษทบ.ที่มีการขึ้นมาเป็นรองผบ.ทบ.ซึ่งสำหรับนายทหารผู้นี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะเพราะมาจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษหรือว่านสส.หรือว่านักรบหมวกแดงโดยพลเอกณัฐวุฒิค่ะเคยนั่งรองผบ.นสส.ซึ่งก็มีอายุราชการค่ะถึงปีพ.ศ. 2568 ว่ากันว่าค่ะเป็นนายทหารคนเก่งของรบพิเศษคือหมวกแดงสายแกร่งแล้วก็เคยเป็นผู้พันค่ะรพศ 3001 และผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 1 และก็ผบ.ค่ะศูนย์สงครามพิเศษอย่างไรก็ตามค่ะการส่งพลเอกณัฐวุฒิค่ะเข้าสู่5เสือทบ.ซึ่งก็เป็นที่น่าจับตาค่ะอีกหนึ่งตำแหน่งในการจัดทัพของบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเทาว่ากำลังดำเนินการเพื่อกระชับแผงอำนาจของกองทัพที่ฝ่ายการเมืองไม่สามารถเข้าไปยุ่มย่ามได้นอกจากนี้ค่ะในส่วนของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษยังมีพันเอกอินทนนท์รัตนการผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่ 1ซึ่งก็ต้องถือว่าค่ะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญอย่างยิ่งโดยเมื่อวันที่ 21 กันยายนค่ะปีพ.ศ. 2567 วาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารก็ได้มีการโพสต์ภาพค่ะพร้อมกับข้อความลงใน Facebook ระบุว่าเข้ามาแล้ว2ดาวรุ่งรบพิเศษรองเต้พลตรีณรงค์ฤทธิ์คัมภีระเตรียมทหารรุ่นที่ 26 รองผบ.หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนสส.ขึ้นเป็นพลโทผบ.นสส.คุมรบพิเศษหมวกแดงหลังเติบโตขึ้นมาตามลายโดยมีเสเอิร์ธพันเอกอินทนนท์รัตนการเตรียมทหารรุ่นที่ 31 รองผบ.กองพลรบพิเศษที่ 1 ขึ้นเป็นพลตรีผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่ 1 ท่ามกลางการจับตามองว่าจะเป็นผบ.ทบ.จากสายรบพิเศษคอแดงในอนาคตอันไกลสำหรับผู้การเอิร์ธพันเอกอินทนนท์รัตนการเคยเป็นผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 3 รักษาพระองค์และได้มีการร่วมคณะกับบิ๊กแดงพลเอกอภิรักษ์คงสมพงศ์ผบ.ทบ.ในขณะนั้นลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเคยเป็นผบ.กรมปฏิบัติการพิเศษผบ.เฉพาะกิจ 90 หน่วยล่าสังหารเมื่อมีการขยับปรับตำแหน่งแล้วผู้การเอิร์ธก็ผงาดเป็นพลตรีอินทนนท์ซึ่งจากเกษียณปีพ.ศ. 2575 โดยคาดหมายกันว่าจะเป็นผบ.ทบ.เพราะขณะนี้เข้าลายเป็นผบ.พลรบพิเศษที่ 1 แล้วจากนี้ก็จะต้องขึ้นผบ.หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษก่อนจะเข้าสู่5เสือทบ.ในที่สุด เบื้องลึกทหารเสือตบเท้าเข้ายึดแม่ทัพภาคที่ 1 กลุ่ม 3 กองพลหลัก คุมหน่วยกำลังปฏิวัติเบ็ดเสร็จ ทั้งอดีตทีมกาดนายกบิ๊กตู่และน้องรักพรึบจากที่โผทหารปลายปีค่ะมีการออกมาและก็มีการโปรดเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลายตำแหน่งสำคัญค่ะก็เป็นไปตามโผรายชื่อก่อนหน้านี้ และขณะนี้ค่ะที่สร้างความฮือฮาก็คือบรรดาผบ.พันและกองทัพภาคที่ 1ซึ่งก็ต้องย้ำว่าค่ะเป็นขุมกำลังหลักในการปฏิวัติที่ผ่านมาทั้งนี้หากมีการไล่เรียงดูค่ะเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2567 ตามที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้นายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณจำนวน 808 นาย โดยจะมีผลค่ะตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกอุกฤษบุญตานนท์เตรียมทหารรุ่นที่ 24 ผู้ช่วยผบ.ทบ.มีการโยกออกจากทบ.ไปเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อที่จะเตรียมขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองทัพบกพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์เตรียมทหารรุ่นที่ 26 เสนาธิการทหารบกได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.พลเอกณัฐวุฒินาคานครที่ปรึกษาพิเศษทบ.ไปเป็นรองผบ.ทบ.พลเอกวสุเจียมสุขเตรียมทหารรุ่นที่ 25 รองผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในกองทัพบกเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.พลโทชินุพงษ์รอดสิริเตรียมทหารรุ่นที่ 26 แม่ทัพภาคที่ 1 ขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.และพลโทธงชัยรอดย้อยเตรียมทหารรุ่นที่ 25 รองเสทบ.ขึ้นเป็นเสทบ.ในระดับแม่ทัพภาคที่น่าสนใจค่ะก็เช่นพลโทอมฤตบุญสุยาเตรียมทหารรุ่นที่ 27 แม่ทัพน้อยที่ 1 ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 แต่ที่สร้างความฮือฮาค่ะก็คือการปรับตำแหน่งขุมกำลังทัพภาคที่ 1 เกือบยกแผงโดยมีชื่อของพลตรีณัฐเดชจันทรางสุเตรียมทหารรุ่นที่ 28 รองแม่ทัพน้อยที่ 1 กลับมาเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 1 พลตรีสิทธิพรจุนปานาผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์เป็นรองแม่ทัพน้อยที่ 1 พลตรีเทพพิทักษ์นิมิตเตรียมทหารรุ่นที่ 31 เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์เป็นรองผบ.โรงเรียนจปร.พลตรีเอกนันท์เหมบุตรผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 11 เป็นรองผบ.โรงเรียนจปร.พลตรีวุฒยาจันทมาศผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 เป็นรองเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกพลตรีโกจนาถทูปเทียนรัตน์ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์เป็นรองเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกอย่างไรก็ตามค่ะที่น่าสนใจมีการส่งทหารเสือราชินีคุมกองกำลังพลสำคัญได้แก่พลเอกเบญจพงษ์เดชชาติวงศ์ณอยุธยา รองผบ.พลราบ2รอ.ขึ้นเป็นผบ.พลราบ2รอ.พันเอกกิติประพิษไพศาลเตรียมทหารรุ่นที่ 31 รองผบ.พล2รอ.ข้ามขึ้นเป็นผบ.พล1รอ.พันเอกยุทธยามีเจริญเตรียมทหารรุ่นที่ 30 ขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 11 นอกจากนี้ค่ะยังมีชื่อของพลตรีสรันรอดบุตรธรรมเสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ พันเอกอัสดาวุฒิปัญญารชุนเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 และพันเอกอินทนนท์รัตการเป็นผู้บัญชาการกองพลราบพิเศษที่ 1 อย่างไรก็ตามค่ะมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อดูจากการจัดทัพเฉพาะภาคที่ 1 ซึ่งก็ต้องถือว่าค่ะเป็นระดับคุมกำลัง ซึ่งก็ล้วนอยู่ในสายทหารเสือราชินีแทบทั้งสิ้น โดยทีมข่าว เดอะคริติค ค่ะเคยมีการนำเสนอเอาไว้ถึงบิ๊กใหญ่ค่ะพลโทอมฤตที่เคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ทั้งยังเป็นทีมตึกไทยคู่ฟ้า โดยนอกจากจะเป็นเงาของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สมัยนั่งนายกรัฐมนตรี ที่มีการเข้ามาทำหน้าที่เป็นการ์ดคนสนิทแล้ว บิ๊กใหญ่ค่ะยังเป็นน้องรักยิ่งของพี่ตู่เตรียมทหารรุ่นที่ 12 ด้วย เช่นนี้เองค่ะทีมข่าว เดอะคริติค ก็อยากจะขอนำเสนอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะถึงทหารเสือราชินี โดยเบื้องต้นค่ะก็คือกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ หรือที่มีชื่อเต็มว่ากรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ เหล่าทหารราบ ขึ้นตรงค่ะต่อกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ กองทัพภาคที่ 1 ได้รับพระราชทานสมญานามจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่า ทหารเสือนวมินทราชินี โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะพลเอกเจริญชัยหินเทาที่ทีมข่าว เดอะคริติก อยากจะบอกว่าไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือน้องรักของบิ๊กตู่ผู้เดินตามรอยทหารเสือราชินีเช่นกัน เพราะเคยรับราชการเป็นผู้บังคับหมวดปืนเล็กกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ แล้วก็มีการเข้าลายขึ้นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ก่อนขยับเข้าภาคหนึ่งค่ะเติบโตเจริญรุ่งเรือง จนเกษียณสิ้นกันยานี้ด้วยตำแหน่งผบ.ทบ.
The Truth เจาะลึกจริง